นี่นะคะปุ๋ยพาท่านผู้ชมนะคะ เดินนะคะ ไปเก็บผัก นี่นะคะ น้ำก็ไม่ต้องซื้อนะคะกรอกน้ำไปกินได้นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ โรงเรียน มีถึงป.6 ก็เดินจากบ้านนะคะ จะไปเก็บผัก ผักกำลังสวย เห็นผักชีลาวนะคะ ก็อยากกิน ขนมจีนน้ำยากะทินะคะ วันนี้ ก็จะเดินไปเก็บผัก แล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาแซ่บมาหนัวด้วยกัน ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูฟังเสียง นกนะคะ ไม่ต้องสงสัย เวลานี้ไม่มีใครเขาออกจากบ้านนะคะ เวลาพักผ่อน เวลาถ่ายคลิปอะ จะเลือกนะคะ <laughs> เวลาที่ไม่มีใครเลย ขี้เกียจเซ็นเซอร์ หมากแอปเปิลกำลังออกหน่วยน้อยๆกำลังกินแซ่บค่ะเนี่ยนะคะ ลูกแบบดกมาก อันนี้ก็จะเป็นนะคะ สาลี่ถ้าแปลเป็นไทยเนาะเประนะคะ มีแต่แนวกินได้แหละนะคะพวก ต้นเท่านี้ ในแถบโซนที่ปุ๋ยบุอยู่นะคะ ถ้าแถวไหนเป็นบ้านสองชั้นนะคะ มันก็จะเป็นสองชั้น มันจะเป็นสามชั้นไม่ได้ <laughs> หลายคนถามเดินมาสวนไกลไหม มันเดินไม่ไกลหรอกนะคะ เดินเร็วๆก็ไม่ถึง10 นาทีหรอก เดินเอื่อยๆแค่15 นาที เนี่ยขนาดตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้วนะ เราใช้เวลาเดินแค่2 นาทีเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตีโค้ง <laughs> ดู บ้านหลังนี้ทำจากหิน เจ้าของเพิ่งตาย <laughs> ตายปีนี้แหละนะคะ ไม่มีใครอยู่ เขาก็ไม่มีลูกไม่มีเต้านะคะ มีแต่ญาติพี่น้องนะคะ เห็นบ่ย่างไปเก็บผักแค่บ่กี่นาทีอ่ะ นี่นะคะ ดอกไม้กำลังบานสะพรั่ง ดอกกุหลาบ นี่นะคะ เห็นไหม ก็เป็นถนนใหญ่ ตรงไปทางโน้นนะคะ ไปฟงฟราดา <laughs> ตรงไปทางนี้ไปแบบว่าพวกเลออน พวกมาดริดนะคะ เบิ่ง ว่าปลูกข้าวโพดให้ทันเขาเนี่ย อันนี้เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ของเขาบักไง ของเฮาบ่ปง <laughs> แกกลับไปย้อนดูได้นะ ยี่ห้ออะไร <laughs> โลโก้อีหยังที่ไปซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ บ่ปงเลย ข้าวโพดขึ้นแต่ข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์ของปุ๋ยเอง ที่ปุ๋ยปลูกครั้งแรกแบบปุ๋ยก็เก็บพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะ เก็บอีหยังไปกินดี อยากกินดอกอยู่ดอกอาร์ติโชกนะคะ ไปกินมื้อหลัง บีตอง ก่อนที่เราจะเก็บผักแล้วก็นะคะ นี่นะคะ ให้ม้ากิน บีตอง siéntate sit บีตอง sit down sit วิกระจงอันซี่โครงหมูนะคะ กับอัน ไก่มาให้หมา <laughs> บิ๊กตอง บิ๊กตอง siéntate Quieto, eh? No te mueve, eh? ล้างมือก่อนนะคะ เห็นบ่นี่นะคะ น้ำไหล น้ำใสกิ้งเลย กวางตุ้งนะคะ ข้างหน้านี่มันเป็นกวางตุ้งที่ไม่ดอกนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นกวางตุ้งดอก พาเดินดู เห็นไหม กวางตุ้ง กำลังออกดอกเลยค่ะ กวางตุ้งดอกนี้กำลังผัดแสบด้วยนี่ ผักกำลังงามๆค่ะนะคะ ผักสลัด ถอนกินไปเรื่อยนะคะ ดูผักชีลาว นี่นะคะ คะน้า รุ่นแรกนี่ตั้งใจนะคะ อันไว้เมล็ดพันธุ์นะคะ อันนี้นะคะ น่าจะเป็นไม่กะหล่ำดาวก็พวกบรอกโคลี เห็นไหม ก็พอทางออกแล้วนะคะ ก็สวย <laughs> สวยสะอาดตา โหระพานะคะ อันไหนที่หว่านข้างบนนี้น่ะนะคะ รอด แต่ถ้าอันไหนหว่านข้างใต้น่ะบ่รอดนะคะ หญ้ามันหลาย นี่นะคะ ซุ่มต้นบักพริก ดูผักชีลาว คือแบบเข้าสวนมาซุมื้อซุมื้อนะคะ มันก็เก็บนะคะ ผักไปหลากหลายซุมื้อ ว่ามื้อนี้ตั้งใจนะคะ เก็บแค่ผักชีลาวไปเพิ่มแค่นั้นแหละนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ผักชีงามคักขนาดพี่น้องเอ้ย คือเราไม่ถอน เราเลือกที่จะเด็ดแล้วค่ะ เด็ดแบบนี้นะคะ มันก็จะได้กินเรื่อยๆ นี่ เด็ดรอบที่ 4 นะคะนี่ <laughs> อย่างที่ปุ้ยบอกแหละนะคะ ช่วงนี้ปุ้ยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกิน ปุ้ยเน้นอันมาปลูกผักให้ทันนะคะ อากาศ ขอตัวเก็บผักก่อน แล้วจั่งไปกินข้าวปุ้นนะคะ นำกัน เก็บต้นหอม หอมป่า เด็ดเอานะคะ ได้กินเรื่อยๆ มันแตกกอบักหลายค่ะเนี่ยนะคะพี่น้อง ดอกมันก็ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์นะคะ เซาเก็บดอกกินแล้ว <laughs> แต่กี้เก็บดอกตุ่มๆกิน อุ้ย งามคัก สวัสดีค่ะ มาได้ค่ะ ได้เวลากินแล้ว นี่นะคะ ขนมจีนน้ำยากะทิปลาใส่ลูกชิ้นใส่ขาไก่ค่ะ ผักนะคะ เก็บสดๆจากสวนกันเลยทีเดียวนะคะ ดูนะคะ ผักแบบ โอ้โห สดมาก <laughs> ผักนะคะ ก็มีแรดิชนะคะ มีผักชีลาว มีผักสลัด กวางตุ้งทั้งดอกและไม่ดอก สะระแหน่ แค่นี้แหละนะคะ ผัก ลายแตกว่ะพี่น้อง พากินแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าพาเดินไปเก็บหนัก ลูกชิ้นปลา เมนูเส้นนะคะ น้ำยาเข้มข้นมาก และดิช่วงนี้มันสิหิน หึ่นๆ ฉุนยิ่งกว่าหัวไชเท้าอีก หน้าหนาวจังหวานแซ่บ นี่ค่ะผักชีลาว อันนี้พริกป่นนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเฮ็ดเผ็ดอยู่แล้วนะคะ น้ำยา บ่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะพริกป่น มันเปลือง สาระแหน่ เกโดรเม ผักสดกรอบอร่อยดีจัง สามีก็นอนกรนอยู่ข้างๆนะคะพี่น้อง เมียกินโชว์มาหานอนครอกครอกครอก